ปกติจะเป็นสูตรประจำตระกูลคุณผู้ชม แต่ช่วงนี้เราต้องหยุดอยู่บ้านกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะนำเมนูง่ายๆมาฝากคุณผู้ชม อย่างวันนี้เมนูที่จะทำเนี่ยชื่อเท่มาก นั่นคือผัดหมี่คนจน
คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ
ช่วงพิเศษเมนูง่ายทำได้อยู่บ้านช่วยชาติ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่วนผสมวัตถุดิบมีอะไรกันบ้าง เส้นหมี่ครับ แช่น้ำให้มันนิ่มนะฮะให้มันนิ่มแบบนี้เลย นิ่มเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ไปหาน้ำมันพืชมานะฮะกระเทียมสับ หอมแดง น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ ต้นหอมนะฮะ แล้วก็นี่น้ำมะขามเปียกประมาณสามช้อนโต๊ะ ถ้าเกิดเด็กกินคุณไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะครับ แล้วก็มีเกลือมีน้ำเปล่า ซอสตี๋อ้วน เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ผมขออนุญาตตัดเส้นหมี่ก่อน เพราะว่าเส้นหมี่เนี่ยเวลาลวกมาเนี่ยมันจะยาว ตัดปุ๊บเวลาผัดแล้วเวลาคุณผู้ชมไปกินเนี่ยมันจะกินง่ายขึ้น ตัดเสร็จแล้วเราจะจุดไฟแล้วครับ มาใส่น้ำมันครับ เราใส่กระเทียมไปเลยครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ยคุณผู้ชมหรี่ไฟเบาๆนะ ไม่ต้องไม่ต้องแรงมาก เสร็จแล้วตามด้วยหอมแดงนะครับ ลงไปเจียวพร้อมกันเลย ผมใช้หอมแดงเยอะกว่ากระเทียมนะ เห็นไหม ตัวกระเทียมเนี่ยบางส่วนมันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะฮะ ช่วงนี้เรานำน้ำตาลใส่ลงไปเลยครับ น้ำตาลสองก้อนใส่ไปเลย เจียวไปพร้อมกระเทียมเนี่ยฮะ เบาๆไปเรื่อยๆ คนเบาๆไป เดี๋ยวเขาจะค่อยๆละลายเองนะฮะ นี่นะมันจะหอมแล้ว น้ำมะขามครับ น้ำมะขาม น้ำมะขาม หวานตามด้วยเปรี้ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะฮะ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้เราก็เติมซอสตี๋อ้วนลงไปนะ ซอสตี๋อ้วนลงไปนะครับ เติมไปเลย ซอสนี้มันจะเป็นรสชาติหวานนะฮะ เราก็เติมลงไปช่วยแล้วมีความหอมด้วย เติมลงไปช่วยนะครับ นี่เติมลงไป พอใส่ซอสแล้วนะครับ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้พร้อมๆกันนะครับ ทีนี้เราใส่เกลือนิดนึง เพื่ออะไร เพื่อดึงรสชาติมันขึ้นมาหน่อยนะครับ เกลือเนี่ยผมใส่นิดเดียวเอง แป๊บ นิดเดียวนะฮะ นิดเดียว หยิบมือเดียวเอง ทีนี้เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ฮะ คุณผู้ชมต้องใส่น้ำด้วย ใส่น้ำนะฮะลงไปแต่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ อืม เคี่ยวให้น้ำมันเหนียวหอมนะฮะ ทีนี้เราก็นำเส้นหมี่ครับ ลงเลยคุณผู้ชม วาบ ลงไปเลย ผัดเลยตอนนี้ เนี่ยเส้นหมี่มันจะดูดน้ำเหล่านี้นะครับ เข้าไปในตัวของมันเอง ผมถึงไม่ให้คุณผู้ชมใส่น้ำเยอะให้มันพอดี สัดส่วนพอดีกัน เห็นไหมฮะ แป๊บเดียว น้ำในกระทะเนี่ย มันก็จะหายไป เอาละช่วงเวลานี้เราก็ใส่พริกลงไปเลยครับ เพิ่มความเผ็ดนะ อร่อยลงไปหน่อย จากนั้นก็นำต้นหอมครับซอยใส่ลงไป ดูสิ ไม่มีอะไรอ่ะ แต่เชื่อไหมว่าเด็กๆ แย่งกันกินนะ ผัดหมี่คนจนครับ แต่ว่ามันดูไฮโซมาก
กับข้าวครับกับข้าว กับข้าวครับกับข้าว
เป็นไงครับคุณผู้ชม ผัดหมี่คนจน ผมบอกเลยยามนี้อยู่บ้านเนี่ยนะครับ เราก็ทำได้เลยนะฮะหมดโควิดแล้วเราเจอกัน แต่ตอนนี้เรา ทำของอร่อยกินกันอยู่ที่บ้านก่อนนะฮะกับเมนู ทำง่ายอร่อยด้วยอยู่บ้านช่วยชาติกันเนี่ยนะฮะนี่ หอมมาก คือมันไม่เลี่ยนเหมือนหมี่กะทิถ้าหมี่กะทิมันจะเลี่ยนแล้วก็รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มเล็กๆนะฮะ
ดูจบแล้วช่วยกดติดตาม กดสับปะดนเฮ้ย สับปะรดเฮ้ย สับปะเลอเฮ้ย สับตะไคร้แห่ถูกแล้ว และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ